พลังมากเลยใช้นิ้วโป้งดัน อาหักคอ นับด้วยดินับด้วยป่ะ ไปใครก็ได้มาเออมา เสียงดังๆนะเสียงดังๆยืดแขนไปครับ แต่ไม่ถึงอ่ะมา ห้าสิบแล้วเว้ย ทำอะไร เอาลืม อ่ะไป ให้กว้างตามตัวเองนะครับอย่าหย่อนเท้าอย่า ไปอย่า อย่า อย่า เพราะนักแสดงต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะให้กว้างไป หน้าใหญ่ หน้าเล็ก อ่ะผ่อนคลาย ค่อยหลังไว้ แล้วค่อยหน้าอยู่ตรง ค่อยเบี่ยงเอาสายตามองเอวของเรา ไป แล้วรู้สึกว่าคอเรามันกลิ้งไปบนหัวไหล่ของเรา ยกหัวไหล่ขึ้นสูงเลยถึงหูได้ก็ดี ค่อยผลักไปข้างหน้า อยู่ข้างล่างผลักไปข้างหลัง แต่เอาอ่าวนไป อ่าลองดูอ่าต่อ เอาหน้าทิ่มแล้วอ่ะ หายใจออก
เชื้อไทยใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบงพระทรงศรี
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา
ฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะมาเมื่อไหร่เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไหร่เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไหร่นัดฉันไว้ทำไมไม่มา
กำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พระนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
จริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอ
โอ้โห
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน
เสียงดัง
เข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ แทนสุดท้าย
ไว้ในห่วงเวลา ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอแล้วฉันเลยรู้สึก นึกถึงกันบ้างไหมฉันนั้นอยากรู้
ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป
ก็หลับฝันให้มองพระจันทร์ดูดดึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say good
อย่ามือไขว้เอามือออกมา เนี่ยเพื่อนเขาตอบรับแล้วเนี่ย
เธอนะ
มือ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ส่งให้เพื่อน
ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่ เราเราไม่เป็นแล้ว ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะในใจฉันมันยังมีแค่เธอ
เออ
ห้าหกเจ็ดแปด
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่เขาหายไป
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม
ทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลืมใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจ ย้อนจนนั้นลงบน
หนึ่งสองสาม
กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง กาจะตักแลมองห้าในคลอง
น้ำตาตก หัวอกเธอล้มเหลว ใครจะรู้ใครจะเห็น
ผู้เหยียบเชือกไว้ให้
อ่า
พร้อม หนึ่ง สองสาม
อยากให้เราพูดว่าเราได้อะไรจากครูช้างสองสองครั้งที่ผ่านมาแม้จะอยู่ครูเพียงสองครั้ง เมื่อเราเป็นลูกศิษย์แล้วมันจะเป็นตลอดไปมันเป็นโรคอย่างที่รักษากันไม่หาย เป็นเพียงเสี้ยววินาทีก็ถือว่าเราเป็นลูกศิษย์และเป็นครูกันนะเชิญจ้ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ช้างและอาจารย์แม่ที่สละเวลาสองครั้งนี้มาสอนในการแสดงพื้นฐานทักษะ ซึ่งผมรู้สึกว่าถึงแม้มันจะเวลาจะน้อย แต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยเราได้ทั้งการ warm up การทักษะการพื้นฐาน แล้วก็เทคนิคแล้วก็คำแนะนำจากอาจารย์ช้าง ก็ผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่ได้มาในสองสัปดาห์ที่ทั้งสองท่านอ่าเสียสละมาผมรู้สึกว่ามันดีมากๆ ได้ประโยชน์แล้วก็สนุกมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับเทคนิคดีๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ